ตอนนี้กำลังเข้ามา โรงหนังเมเจอร์เซ็นทรัล อุบลราชธานีครับผม มาเบิ่งคายอ้อ พี่น้องกำลังเข้ามา เป็นรอบแรกครับ รอบ 5 โมงเช้า หรือว่า 11 นาฬิกาครับผม คนกำลังเข้ามา แต่ว่าห้างเพิ่งเปิด 4 โมงเช้าเนาะครับ อันนี้เป็นเมเจอร์อยู่โรงที่ 4 นะครับ คายอ้อ โรงที่ 4 นะครับ โรงที่ 4 คายอ้อ โรงสีอยู่พู้นครับผม ลูกค้ากำลังเข้ามา เบิ่งคายอ้อครับ รอบแรกอาจสิบ่เต็ม เพราะว่าห้างเปิด 4 โมงเช้าครับผม ห้างเปิด 4 โมงเช้า อุบลราชธานี เซ็นทรัลเมเจอร์ครับผม นี่กำลังเข้ามาเบิ่งคายอ้อเบิดโรงสีพี่น้อง กำลังเข้ามา ตอนนี้บรรยากาศโรงหนังเซ็นทรัลก็สวย ตกแต่งงามครับผม ตกแต่งสวยมากเลย ตกแต่งสวยนะครับ เดี๋ยวยืนชม ยืนชมซะก่อน ยังบ่ได้เข้าโรงหนังครับผม ยืนชมด้านนอกซะก่อน นี่เป็นเซ็นทรัลอุบลราชธานีครับ พุ้นหม่องซื้อบัตรขายตั๋วอยู่ฝั่งพุ้นครับผม ด้านใน ตกแต่งสวยครับ ห้างนี้ตกแต่งงามอีหลี นี่มาเบิดพี่น้องกำลังเข้ามาเบิ่งคายอ้อเบิดทุกคนแล้วครับผม บ่มีเรื่องอื่นดอก เบิ่งคายอ้อทุกคนเลยครับนี่ กำลังยืนชมอีหล่า ป้าอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ยืนชม ยืนชมป้าอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้คนกำลังหลั่งเข้ามา แต่ว่าผมเข้ามาแล้วด้านในครับ มาพักคอยนั่งอยู่ร้านในเป็นจุดคอยครับ อากาศเย็นดี ตกแต่งสวยงามครับผม มีแม่บ้าน พุ้นห้องน้ำ ทำความสะอาดเรียบร้อย สวยงามมากเลยครับผม เอา ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามเด้อ ขอฝากเนื้อฝากตัวช่องใหม่ๆ น้อยๆ นะครับผม อาจสิหัดถ่าย FC อีหล่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อุ๋งอิ๋ง FC อ๋อมแอม FC สาวแหวว อีแหววเฮา อีแหววครับผม อีแหววมาแล้ว อีแหววดังข้ามคืนครับผม น้องอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ อีแหววดัง ดังข้ามคืนครับผม อีแหววเฮาดังข้ามคืนเลยครับผม ขอบคุณครับผม